านทวัดดินแดง บ้านใกล้เลียนเคียงนะครับ ที่มารวมนะครับเป็นเจ้าภาพงานฌาปนกิจศพนะครับงานเผาศพหลวงพ่อประทิน วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่พี่น้องเพิ่น มานะครับพระคุณเจ้าเพิ่นกำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับ เพิ่นฉันภัตตาหารเพลกันอยู่ ก็คงจะรออีกจักครู่นะครับพิธีการต่างๆก็จะได้ดำเนินการ ต่อไปนะครับยังรอให้ พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับก็คงจะดำเนินการ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็คงจะ บ่ได้ ดำเนินการยืดเยื้อนะครับเพราะว่า ทาง พระคุณเจ้าเพิ่นอยากเร่งรีบนะครับเพราะว่าฝนหน้าฝนก็คงจะลำบากจักหน่อย ช่วงบ่ายๆมาฝนก็สิตกกัน เพิ่นก็เลยจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเพลแล้วเพิ่นก็สิทำพิธีการต่อไปนะครับ ก็คงจะบ่โดนนะครับพี่น้องที่ได้ยินข่าวยินข่าวกัน ออกมารวมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอนุโมทนาสาธุนำกัน กับงานนะครับ ฌาปนกิจศพหลวงพ่อประทินนะครับ ครับหลวงพ่อประทิน อันนี้หลวงพ่อพระครูปริยัติวรศาสตร์ กับท่านพระอาจารย์นะครับหลวงพ่อพระครู โสภณวชิรสุตนะครับ เจ้าวัดวัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นะครับไม่ไม่หมัดหมาดเลยครับยังไม่ได้ไปหลับนะครับเป็นสันปทหารเพลอยู่นะครับ ก็คงจะ รอนะครับดำเนินการนะครับ กับบรรยากาศนะครับก็อีกเมื่อกี้นาทีนะครับก็คงจะเป็นพิธีการต่างๆ ที่เราจะรวมกันนะครับ ทำการ ย้ายเคลื่อนสรีระร่างกายของท่านพระพ่อประทินนะครับหลวงพ่อประทิน ออกสู่เมรุนะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายแล้วนะครับท่านอาจารย์เพิ่นก็ฉันภัตตาหารเพลอยู่ นะครับหลวงพ่อพระครูพร้อมด้วยคณะด้วยภิกษุสงฆ์นะครับ บรรยากาศเดี๋ยวหนุ่มเดชจะเบิ่งบรรยากาศต่อไปนะครับ มันบรรยากาศหน้างานสดๆครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิป ของหนุ่มละเอียด ให้เบิ่งกันนะครับ ส่วนหลวงพ่อประทินเพิ่นก็มาบวชได้เจ็ดพรรษานะครับ พรรษาที่เจ็ดของเพิ่นเพิ่นก็มีมรณะได้มรณภาพพอดีนะครับ ก็จะรอเหลือแต่คุณงามความดีของหลวงพ่อ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับมาสาธุการนำกันนะครับ